ค่ะพระอาจารย์นั้นหมายความว่าความอย่างความสำเร็จเนี่ยแม้เราจะพูดว่าความสำเร็จตามเป้าหมายไว้แล้วมันจะอะไรยังไงเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอยู่ที่ความเข้มข้นที่เรา เอ่อกำลังพูดว่าความเข้มข้นหรือความ ความที่เราเอาเอาใจไปจดจ่ออยู่กับมัน มันก็จะมีความสำเร็จต่างกันแต่ละคนที่เราตั้งเป้าหมายไว้แต่ละคนอาจจะไม่ไม่เท่ากันใช่ไหมคะพระอาจารย์
ใช่เพราะว่ามันมีเครื่องแบ่งแยกอีกเรื่องความยิ่งหย่อนของอินทรีย์ ความยิ่งหย่อนของอินทรีย์ความเพียรแล้วในนั้นเช่นสมมติว่าสมมติว่ามีคนคนเดียวมีคนอ่ามีอ่าขอโทษมีคนอยู่ร้อยคน อ่าเป็นนักเรียนชั้นเดียวกันหมดจบพร้อมกันหมด อ่าแล้วต่างคนต่างก็ไปทำ ต่างคนไปทำบางคนชอบเบาๆสบายๆ ไม่โลดโผนอ่าชีวิตของเขาก็เบาๆสบายๆไม่โลดโผนบางคนชอบแบบเข้มข้น อ่าชอบแบบท้าทาย อ่าชอบลองชอบท้าทายคนนี้ถ้าประสบผลสำเร็จก็ประสบสูงสุดไปเลย ถ้าล่มก็ก็ล่มแบบไม่เป็นท่าไปเลยอาจจะล่มละลายหรืออะไรไปเลยก็ได้ อ่าบางคนคือเนี่ยมันตรงนี้อินทรีย์ไม่เหมือนกันทีนี้ถ้าถ้าพูดละเอียดลึกเข้าไปถึงระดับถึงขั้นถึงวิบากเขาสิ่งที่เขาเคยสร้างมาอันนั้นเราไม่ต้องพูดเราไม่พูดเพราะว่าข้ามไปไกลเกินไปอันนั้นก็เป็นตัวแปรตัวหนึ่งอ่าอันนั้นเราไม่พูดถึงเพราะว่าต้องพระพุทธเจ้าเท่านั้นที่สามารถจะยกเรื่องนี้ได้เราไม่พูดถึงแต่เรากำลังพูดสิ่งที่เป็นอุปกรณ์เดียวกัน อุปกรณ์อันเดียวกันใช้ได้เหมือนกันทุกคนใช้ได้เหมือนกัน อ่ายกเว้นอ่ายกตัวอย่าง เช่นสมมุติเขาแจกปืนคนร้อยคนก็แจกปืนให้ร้อยกระบอก อ่าคนร้อยคนแจกทุกคนร้อยกระบอกทุกคนทีนี้ให้ทุกคนบอกว่า จงเอาปืนนี้ไปเป็นประโยชน์ทำหน้าที่ ของตนเห็นไหมเพราะฉะนั้นสมมุติว่าก็ฝึกให้ยิงให้แม่นถามว่าทั้งร้อยคนเนี่ยมันจะยิงแม่นเหมือนกันหมดทั้งร้อยคนไหม
ไม่อะ
ไม่ไม่ทั้งร้อยคนแต่ว่าทุกคนสามารถยิงปืนได้
ได้
สมรรถนะปืนเท่ากันหมดเห็นไหม เพราะว่าเพราะว่าความพิเศษก็คือปืนเหมือนอิทธิบาทสี่เขาไม่ลำเอียงหรอกโยมไม่ลำเอียงแต่เรื่องสมาธิความแม่นยำที่จะยิงให้ถูกเป้านี้เป็นเรื่องของสมาธิคนสมาธิน้อยก็ก็ก็ยิงถูกน้อยสมาธิปานกลางก็ยิงถูกปานกลางสมาธิมากก็ยิงถูกมาก
ได้
ถ้าสมาธินิ่งเนียบแล้วมีอย่างอื่นเสริมอีก สายตาก็ดีอะไรก็ดีบรรยากาศสิ่งแวดล้อมก็ดี อะไรดีคนนั้นก็ก็เยี่ยมกว่าเขานี่นี่เป็นเรื่องธรรมดาไหมเพราะอย่างนั้นก็อิทธิบาทก็เหมือนปืนอ่ายกยกอาจจะยกไม่ค่อยถูกนะแต่ว่ามันเห็นภาพ อ่าเหมือนปืนทุกคนทุกคนยิงได้แม้แต่คนบ้าๆบอๆก็ยิงได้นะอ่าเอาปืนไปยิงแต่มันจะยิงไปไหนไม่รู้แหละมันก็บ้าๆบอๆไปยิงไปตามเรื่องของคนบ้าคนบอแล้วแหละนะ
เข้าใจ
<laughs> อ่าเพราะฉะนั้นตรงนี้
ค่ะ
อ่ะ
เจ้าค่ะ
เจริญพร
มันก็เป็นเหมือนเครื่องมือเหมือนเครื่องมือเราโยมโยมก็พูดเหมือนกับว่าเหมือนกับเรามีอายตนะทั้งหกอะ ตาลิ้นจมูกกายใจมันเป็นเครื่องมือที่ เอ่อสร้างมาเพื่อจะให้มนุษย์เป็นเป็นช่องที่ให้มนุษย์เข้าไปในตัวจิต ในตัวกายเราเนี่ยนะคะมันก็เป็นตัวตัวนี้มันก็เป็นเครื่องมือเหมือนเหมือนกัน เหมือนเป็นเครื่องมือของมนุษย์เราเหมือนกันแต่ตัวอิทธิบาทสี่เนี่ยมันเป็นตัวตัวนามธรรมอันอันนี้ถูกไหมคะพระอาจารย์
อ่า ถูกถูกต้อง เป็นนามธรรมเป็นอุปกรณ์ที่ที่โดยธรรมชาติเป็นอุปกรณ์ธรรมชาติชนิดหนึ่งที่ ที่มันต้องประกอบขึ้นมา ต้องประกอบขึ้นมา อ่าหมายความว่าหมายความว่าสิ่งสิ่งนั้นน่ะ ตัวธรรมตัวนี้มันมี มันมี มันมีอยู่แล้ว มีตั้งแต่ยุคไหนดึกดำบรรพ์ไหนก็ไม่มีใครรู้หรอกพระพุทธเจ้าที่พระองค์ตรัสรู้ครั้งแรกพระองค์ก็รู้เลยพระองค์ก็รู้ว่าโอ้มันมีธรรมธรรมมาเรียกว่าอริยสัจ ธรรมมาเรียกว่าอิทธิบาท ธรรมมาเรียกว่าศรัทธาธรรมข้อนี้เรียกว่าวิริยะธรรมข้อนี้เรียกว่าสติธรรมข้อนี้เรียกว่าฉันทะธรรมข้อนี้เรียกว่าสมาธิธรรมข้อนี้เรียกว่าปัญญา ธรรมอันอันอันนี้เรียกว่าธาตุดินธรรมอันนี้เรียกว่าธาตุน้ำอันนี้ธาตุดินธาตุลมธาตุไฟไฟธาตุลมอะไรก็ว่าไป อ่าเพราะทุกอย่างพระพุทธเจ้าบัญญัติได้บัญญัติได้ถ้าถ้าไม่มีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้น จะไม่มีใครในโลกรู้พวกนี้นะอย่างมากก็จะสูงสุดก็แค่เทพ ก็จะสูงแค่ขั้นเทพเพราะว่าเขาเขาไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันมีธรรมที่ละเอียดกว่านั้นเขาก็เลยยกเป็นตัวซะเลยให้เป็นตัวไปเลย เอาเทพแห่งเคราะห์ร้ายก็เอาเทพพระเสาร์สมมุตินะ เทพแห่งพระเสาร์เทพแห่งราหูอันนี้ถ้าใครโดนราหูใครโดนพระเสาร์คนนี้ก็เคราะห์ร้ายเขาก็งี้แต่ถ้าเราเข้าไปดูเรื่องของธรรมแล้ว ไอ้ที่มันเคราะห์ร้ายเพราะอะไรโอ้เพราะมันเป็นคนมันเป็นคนชอบฆ่าสัตว์ ชอบลักทรัพย์ชอบประพฤติผิดในกามชอบริษยาผู้อื่นเห็นไหม พอมีการริษยาผู้อื่น เท่านั้นแหละอานุภาพต่างๆสิ่งที่ทำอะไรอานุภาพต่างๆก็จะลดน้อยถดถอยกำลังลงเลยเพราะอกุศลตัวนี้ไม่เข้ามาตัด เข้ามาตัดเนี่ยในบรรดาที่ว่าอาตมาพูดว่าอินทรีย์ไม่เท่ากันนั่นก็เหมือนกัน นะอินทรีย์ไม่ไม่เท่ากันไม่เหมือนกัน นะแล้วแต่ว่าใครใครมีสนิมมาก อ่าใครมีสนิมมากคนนั้นก็ ก็มันก็จะด้อยอานุภาพลงไปเช่นพอได้เขาก็ให้ปืนมาคนละกระบอกอุปมาอันเดิมนั่นแหละ นะแล้วก็ให้ไปเก็บไว้ให้ไปเก็บรักษาไว้ คนคนที่มีอินทรีย์แก่กล้าคนที่ละเอียดอ่อนอะไรก็จะรักษาปืนอย่างดีคนมีสมาธิสมาธิดีจิตดีละเอียดดีเขาก็จะเก็บไว้อย่างดีพอผ่านมาปีหนึ่งสองปีปืนก็ยังปิ้งเหมือนเดิมก็ยังสดใสยังยังดีแต่อีกคนหนึ่งเอาไปเก็บไว้ในที่ชื้นไปเก็บเอาไว้ฝังดินทิ้งเอาไว้หรือว่าไปแช่น้ำเอาไว้เพราะความที่เป็นคนไม่รอบคอบไม่ละเอียดอ่อน แล้วเป็นไงปืนก็เข้าสนิมบ้างปืนก็ติดบ้างขัดบ้างอะไรนี่ทีนี้พอเขาจะเอามาใช้ มันก็จะกลายเป็นไม่รู้จะหยิบเศษเหล็กหรือจะหยิบปืนมาก็ไม่รู้แหละอ่าสนิมเคลอะมาอย่างนี้แสดงว่าอุปกรณ์มันก็ใช้ไม่ได้เพราะฉะนั้นมันก็มีบางคนนะมันใช้ไม่ได้จริงๆก็มีเพราะเหตุก็มาองค์ประกอบของเขานะกรรมต่างๆสิ่งที่กรรมเรียกว่ากรรมก็ได้เรียกว่าอะไรก็ได้แต่ถ้าเอาเรื่องในชาติปัจจุบันเลยนี่ทุกอย่างมันมีทางแก้ทางลับทางผูกทางมัดอยู่ในตัวหมดเลยโยม มันแก้ได้วิธีแก้ไขทุกเรื่องนะแม้แต่ฝ่าดาวฝืนดวงแม้แต่อยู่เหนือกรรมโยมก็ทำได้ในอัตภาพนี้ในชาตินี้เลย ทำในชาตินี้ได้เลย นะแต่ว่าทำให้ถูกนะ